ต้องบอกว่างานเพลงที่เพิ่งจบไปนะคะโอ้โหจังหวะไม่คือน่ารักมากคือไม่คาดคิดว่าว่าเพลงนี้จะมีความ กุ๊กกิ๊กน่ารักฟังแล้วรู้สึกสดใสมากๆเลยคุณผู้ฟังชื่อเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะคะพิมพ์เข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่ออาจารย์หมอปิติพลังวชิราไปด้วยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งงานเพลงที่ ฟังแล้วอาจารย์หมอบอกว่าเนื่องจากเพลงเยอะเกินบอกว่าเกือบลืมไปแล้วด้วยเหมือนกันสำหรับเพลง
เกือบลืมไปแล้วแต่ที่จริงมานั่งฟังแล้วมีความหมายดีนะเหมาะสำหรับที่จะ
ค่ะ
เรามอบให้กับคนที่เรารัก นะมอบให้กับคนที่รักสมมติเราเกิดร้องร้องเพลงนี้นะ
ค่ะ
ร้องเพลงนี้ในเทศกาลวันเกิดของเขาอ่ะยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะไรเงี้ยนะ
อืมก็มอบให้เป็นแทนความรู้สึกสำหรับคนขี้อายแต่ถ้าคุณไม่อายคุณซ้อมเลยแล้วไปร้องให้เขาฟัง
มันก็จะ ดี ครับ ไปร้องครับ
นี่นะคะก็จะยิ่งยิ่งยิ่งเพิ่มพลังของความการสื่อสารนะบางทีมันก็ส่งไปถึง คนที่ฟังอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนตอนนี้ค่ะเราจัดรายการวิทยุที่คุณผู้ฟังรับฟังกันอยู่งานเพลงเพราะๆหรือแม้กระทั่งเรื่องราวดีๆเนี่ยเชื่อว่า ในความปรารถนาดีของเราทุกๆคนส่งไปถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังก็จะได้รับเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะส่งพลังไปให้แล้วนะรับด้วยถ้าไม่รับก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะแต่เชื่อว่าทุกครั้งที่อาจารย์หมอปิตินะคะมาเยี่ยมรายการมาร่วมพูดคุยทุกคนก็จะเฝ้ารอแล้วก็ ล็อกคลื่นไว้เลยไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเพราะว่าอยากจะฟังเรื่องราวดีๆฟังเพลงเพราะๆด้วยนะคะก็ขออนุญาตคุณผู้ฟังว่าการดูแลสุขภาพร่างกายอย่าดูแลเพียงแค่ร่างกายอย่างเดียวจิตใจก็สำคัญ
ครับ
นะคะ ก็ เราได้เกริ่นไว้นะคะก่อนหน้าที่จะไปฟังเพลงนี้ว่าขอให้อาจารย์หมอเนี่ยค่ะสรุป คร่าวๆได้ไหมคะว่า ปกติบางคนเขาออกกำลังกายทุกวันเดินบ้างอะไรบ้างคือก็ทำในแบบฉบับที่เขาทำได้แต่
อืม ครับครับ
จำได้อาจารย์หมอตอนที่มาครั้งแรกๆค่ะอาจารย์หมอบอกว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายแบบชะลอวัยเนี่ยจริงๆเขามีวิธีอยู่เหมือนกัน
ครับเขาบอกว่าต้องออก เอ่อให้ได้ประมาณเอ่ออาทิตย์ละสามครั้ง
อาทิตย์ละสามครั้งสามครั้งเองเหรอคะ
อย่างน้อยสามครั้งสามถึงห้าครั้ง
อ๋อ สามถึงห้าครั้ง
ครั้งหนึ่งก็ประมาณสักสี่สิบห้าถึงชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็สามชั่วโมงแล้วนะหมายถึงว่าอันนี้เป็นขั้นต่ำนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาออกนี่ก็ต้องออกด้วย สามวิธีแอโรบิก anaerobic แล้วก็การยืดคลายกล้ามเนื้อนะ
ค่ะ
อาจจะมีการยืดตัวก่อนยืดคลายกล้ามเนื้อก่อนห้านาที
ค่ะ
แล้วอาจจะตามด้วยแอโรบิกแอโรบิกคือการวิ่งวิ่งวิ่งบนสายพานก็ได้วิ่งตาม สนามอะไรก็ได้
ปั่นจักรยานก็ได้
ปั่นจักรยานก็ได้เป็นถือว่าเป็นแอโรบิกนะแล้วเวลาออกกำลังกายก็ต้องนะใส่รองทงรองเท้าจะต้องแบบนะ
ค่ะ ให้ปลอดภัยหน่อยนะคะ
จะได้ให้ปลอดภัยจะได้ไม่เกิด trauma แล้วก็ anaerobic anaerobic ที่มันก็มีความสำคัญนะในการออกกำลังกายที่สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอคนอายุมากๆอย่างเงี้ยบางครั้งกล้ามเนื้อไม่ได้ใช้ และบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการเสื่อมสลายกล้ามเนื้อเราจะมีปริมาณน้อยลงนะเช่นกล้ามเนื้อ quadriceps อย่างเงี้ยกล้ามเนื้อแขนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราออกกำลังกายได้ยก
ค่ะ
weight เบาๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มีการคงสภาพของกล้ามเนื้อนะ
คือไม่ได้ว่าแรงเต็มทั้งชั่วโมงจะมีการผ่อน
ไม่ได้ไม่ได้ เออ
ผ่อนก่อน แล้วก็เอ่อหนักหน่อยช่วงกลาง
ใช่
แล้วปลายๆก็เริ่มเบาลง อย่างนั้นไหมคะ เมื่อกี้ที่อาจารย์หมอไล่เรียง
หมายหมายถึงว่า ถ้าเป็น anaerobic นะ anaerobic ก็คือเราต้องออกกำลังกายโดยให้เหมาะสมกับวัยของเราด้วยนะ
ค่ะ anaerobic อ๋อค่ะ
เช่นตอนอายุ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ เราได้สามารถออกกำลังกายได้ full steam ใช้น้ำหนักแค่นี้ แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยจำนวนน้ำหนักก็ต้องลดลงด้วย จะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บ
ค่ะ
ต้องลดลง และอายุยิ่งมากก็ต้องลดลง แต่เพื่อที่จะ maintain เรานะผมเนี่ยเคยสมัยก่อนออกกำลังกายได้น้ำหนักแค่นี้ พอเราอายุมากขึ้น เราก็ยังคงเดิมมันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอายุมากขึ้นแล้วน้ำหนักเราก็ต้องใช้ให้น้อยลง
อืมค่ะ ก็คือเราต้องดูในเรื่องของสภาพร่างกายของเราด้วยอ่ะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องข้อเข่าเนาะหรือว่าการบาดเจ็บอะไรต่างๆที่อาจจะเคยเป็นแล้วคุณหมอบอกว่าเออคุณต้องระวังในส่วนนี้ส่วนนั้นนะคะเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะกับตัวเราแต่ก็พยายามออกกำลังกายให้ได้สามอย่างในหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ใช่
เริ่มจากการยืดเส้นก่อน
การยืดเส้น
อ่า
นะทั้งก่อนแล้วก็หลังการออกกำลังกาย
ต่อด้วย อ๋อ ค่ะ
การยืดก่อนเพื่อเตรียมความพร้อม
ค่ะ
นะแล้วก็เล่นแอโรบิก แล้วก็ต่อด้วยการเอาเล่น weight ยก weight หน่อยนะก็เอาถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราไปไปยิมเนี่ยก็ดีนะหมายถึงว่า
จะค่อนข้างครบ
ค่อนข้างครบ
ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็อาจจะบางคนเขาก็ลงทุนนะมีแต่บางคนบางท่านสถานที่ไม่พอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าไปยิมก็สะดวกแล้วก็หายิมผมว่าเดี๋ยวนี้ยิมมันเยอะมากเลยนะ
เยอะเออพอแข่งขันกันราคาก็ก็ก็เริ่มลดลงแล้วอะนะคะแล้วฝากเป็นแนวทางสำหรับผู้สูงวัยบางทีอยู่ที่บ้านจะออกกำลังกายยังไงดีนอกจากการเดินเพราะว่าเอ่อเนื่องจากอ่ะอยู่ที่บ้านบางทีก็เดินแค่ไปกลับหมู่บ้านได้แค่นี้เองมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์หมอที่คิดว่าอ่าจะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย
ถูก ครับ อืม คือที่จริงแล้วมันก็ถ้าจะดีมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิดทำไม่ได้จริงๆก็ต้อง apply apply อย่างสมมตินะอย่างสมมติว่าเขามีปัญหาปวดข้อเพราะว่าคนสูงอายุมีปัญหาก็คือเขามีโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มีอย่างน้อยต้องมีพวกโรคที่เกิดจากความเสื่อมอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าเขามี
ค่ะ
quadriceps กล้ามเนื้อตรงนี้เขามีการปวดเข่าด้วยเขาจะวิ่งอะไรเขาคงไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวนะเข่าเสื่อมเขาก็ต้องมีการออกกำลังกาย
โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ ค่ะ
วิธีการออกกำลังกายเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมเขาก็ต้องสมมติมีเข่าเสื่อมเนี่ยซึ่งคนส่วนใหญ่นี่เกิดจากการที่เขาเสียกล้ามกล้ามเนื้อตรงนี้ quadriceps muscle quadriceps คือกล้ามเนื้อที่เขาเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีการบริหารแล้วเราอ่ะคุณไปบริหารอันนี้นะพยายามนั่งเก้าอี้แล้วก็ยกยกไอ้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 เนี่ยยกเท้าเนี่ยขึ้นให้ให้อย่างเงี้ยโทษนะฮะให้โชว์ให้ดูได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะก็ยกงี้ยกนี้เสร็จแล้วก็ต้อง เนี่ยต้องงอด้วยงองอเท้าอย่างนี้
อา หมายถึงว่าเอาเท้าเนี่ย
เออแล้วก็เกร็งไว้นะเกร็งไว้อย่างเงี้ยนะนับหนึ่งถึงสิบนะนับหนึ่งถึงสิบนะฮะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเสร็จแล้วพออ่ะแล้วทำใหม่อ่ะลงมาปั๊บทำใหม่ทำต่อ
เกร็ง เซตหนึ่งเนี่ยต่อ
เซตหนึ่งสิบครั้ง
เซตหนึ่งสิบ ครั้ง ข้างละ
อ่า
สิบ ครั้งด้วยใช่ไหมคะ?
ข้างละสิบครั้งด้วยวันหนึ่งสามวันหนึ่งสามครั้ง
วันหนึ่งอาจจะทำเช้า เที่ยง เย็นก็ได้
เช้าเที่ยงเย็นนะมาให้บริหารกล้ามเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นการบริหาร quadriceps
ค่ะ
นะมันก็จะช่วยทำให้เขาเดินดีขึ้นนะ
อืม สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ
เพราะว่า คือคนที่มีปัญหาซึ่งคนสูงอายุส่วนใหญ่จะมีปัญหาแล้วนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมี chronic degenerative disease อย่างน้อย อย่างหรือสองอย่างนะบางคนก็ปวดไอ้แขนใช่ไหมไอ้พวกกล้ามเนื้อหัวไหล่อักเสบกล้ามเนื้อบริเวณนี้อักเสบ
ค่ะ
quadriceps อะไรเงี้ยนะมันก็ต้องบริหารด้วยนะเพราะเพราะว่าถ้าเราถ้าเขาวิ่งไม่ไหวเดินไม่ไหวเพราะเขาเจ็บเข่าเนี่ยเราก็ต้องให้เขาบริหารอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่า เขามีปัญหาด้านไหนต้องปรับไปนะฮะแต่ถ้าสมมติเกิด
ปรับอะนะคะ อืม
เอ่ออันนี้หมายถึงว่าในกรณีที่อยู่ที่บ้านด้วยนะแต่ถ้าสมมติคนนั้นไม่มีโรคอะไรเลยซึ่งมันก็หาหาได้น้อยแล้วก็อยู่ในบ้านก็อยากจะออกกำลังกายนะมันก็ลำบากนะก็เขาสามารถออกไปเดินตามสวนสาธารณะได้ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ได้ไหม
จริง ๆ ผู้สูงวัยที่ฟังรายการเราอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่วงเวลาอย่างงั้นนะคะ คือบางบ้านก็อยู่ในหมู่บ้านที่มีพื้นที่สีเขียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อาจจะให้วิ่งนะ
วิ่ง
วิ่งเบาๆนะวิ่งเบาๆถ้าสมมติเกิดนั้นเขาไม่มีลู่วิ่งก็วิ่งเบาๆนะ
วิ่งเบาๆค่ะ
วิ่งเบาๆในหมู่บ้าน แล้วก็แบบการยืดตัวนี้ก็อาจจะแบบกลับมาบ้านสมมติอยู่ที่บ้านก็สามารถยืดได้นะ
อายืดก่อนที่จะออกไปวิ่งไง
ที่จริง
ใช่ไหมคะ
เออ ยืดยืดได้
วิ่งเสร็จแล้วกลับมา แล้วก็มายืด
แต่แต่บางทีเวลาถ้าเราไม่มีคนช่วยยืดบางทีก็ลำบากเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใช่ไหมต้องไปอาศัยลูกหลานเพราะว่าคนสูงอายุบางครั้งทำเองไม่ได้นะ ก็พยายามแล้วกันพยายามยืดเท่าที่เราสามารถจะยืดได้แล้วก็ไปวิ่งเหยาะๆในหมู่บ้านอ่าแล้วกลับมาปั๊บ
ค่ะ
เออ อืมคราวนี้จะ anaerobic exercise เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเราก็ใช้วิธีที่จริงก็ไม่ยากอีกอะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวนี้เราไปซื้อไอ้ไอ้ลูกตุ้มอะไอ้ไอ้
อืม
ที่ยกน้ำหนักอะที่มัน
ตัวดัมบ์เบล
ตัวดัมเบลอะใช่ไหมใส่น้ำก็ได้อะนะ
หรือจะเป็นขวดน้ำก็ได้ใช่ไหมคะ?
น้ำก็ เออขวดน้ำก็ได้นะขวดน้ำ อย่างเมื่อกี้ก็บริหาร quadriceps ถ้าเก่งขึ้นตอนแรกก็ไม่ต้องใช้ถุงทรายต่อไปก็ใช้ถุงทรายวาง
โอ
วาง้เพิ่มน้ำหนักเพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะ
มันก็จะน้ำหนักเพิ่ม
แล้วก็เนี่ยสมมติว่าเกิด อยากจะบริหารยกเวทก็ทำไม่ได้ก็อยู่บ้านไม่รู้จะไปไหนไม่ไปไม่ได้จริงๆก็ต้องซื้อดัมเบลดัมเบลนี่ถูกมากเลยนะไปซื้อตาม ร้านที่เขาขาย
อุปกรณ์กีฬาอย่างงี้ไหมคะ?
อุปไม่ต้องอุปกรณ์กีฬาก็ได้หรือไม่ร้านที่เป็นขายพลาสติกอะนะ
อ๋อ อ๋อ เหมือนเคยเห็นอยู่นะ
เออใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็ยกอะไรอย่างนั้นน่ะได้ใช่ไหม
อ๋อ แล้วก็ใส่น้ำตามน้ำหนักที่เราต้องการใช่ไหมคะ?
ใช่ที่เราต้องการสมมติอันนี้ยกไม่ไหวเราก็ใส่สักห้าร้อยซีซีอ่าต่อไปก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ อืม ก็ทำว่าเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ต้องปรับนะคะให้ให้เหมาะ
ต้องปรับอยู่ที่อันนี้ในกรณีที่อยู่ที่บ้านแต่ถ้าสมมติคุณมีมีแบบมี
ใช่ค่ะ
facility นะบ้านมีหรือไม่เราสามารถไปที่ยิมได้มีครูฝึกอันนี้สบายเลย
อา ตัวนั้นจะค่อนข้างครบ
เพราะครูฝึกเนี่ยเขาจะช่วย save ไม่ให้เราเกิดอาการบาดเจ็บ
อืมค่ะ
บางทีเราเล่นคนเดียวมันก็น่าเบื่อการที่เรามีครูฝึกมันก็ช่วยผ่อนคลายได้คุยได้มีสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยกระตุ้นด้วยเนาะบางที บางทีเป็นแรงฮึดด้วย
อ่าแรงฮึดอ่ะ
นะคะกับการที่จะไปออกกำลังกายนะคะจริงๆแล้วการออกกำลังกายก็ไม่ได้ยาก
ครับ
อาจจะยากตอนเริ่มสำหรับคนที่ไม่เคยนะคะ แต่เชื่อว่าคนที่ทำกันอยู่แล้วเป็นประจำเนี่ย อุ๊ย มันดีอยู่แล้ว จงทำกันต่อไป แต่อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของการยืดก่อนนะคะ การ warm up cool down ใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนและหลังเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย อย่างน้อยๆก็เป็นการ save ในเรื่องของกล้ามเนื้อของเราไม่ให้บางคนออกกำลังกายหนักมาก บ่นปวดเลย แล้วก็บอกจะไม่ไปทำอีกแล้วคือ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
แรกๆเนี่ยต้องพยายามพยายามอย่าออกกำลังกายหนักเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาสมมติสมมติเราออกกำลังกายคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแบบฉันเสียเงินมาละวันแรกเล่นซะให้หนักเลย
ต้องสู้ใช่ไหมคะ อ๋อกลัวไม่คุ้ม
เออกลัวไม่คุ้มพอเล่นหนักปั๊บเนี่ยก็คือเข็ดเลยเพราะว่ากว่าจะเกิดอาการบางคนนี่ปวดปวดกล้ามเนื้อมาเพราะไอ้กรด
ค่ะ
lactic acid มันหลั่งออกมาเยอะมันก็ปวดพอปวดบางคนเข็ดไม่มาเลยพักสักเจ็ดวันสิบวันหลายคนนะเยอะมากเลยซื้อคอร์สเป็นหมื่น
ค่ะ ก็เล่นวันสองวัน
เล่นมาสองวันแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆนะใจเย็นๆคุณไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ไม่สามารถทำให้คุณมีรูปร่างดีภายในวันเดียวต้องใช้เวลาสะสม
ค่ะ เห็นไหม ขนาดดอกไม้ยังต้องใช้เวลากว่าจะรอบาน อ่า เช่นเดียวกันกับการออกกำลังกายด้วยเช่นกันค่ะค่อยๆเริ่ม
ใช่ รอวันดอกไม้บานต้องทุกทุกอย่างต้องมีการรอคอยอกหักก็ต้องรอนะรอวันดอกไม้บาน
นั่นน่ะสิคะ อ่า แล้วอย่างนี้สมมติบางคนยังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบจริงจังค่ะอาจารย์หมอ ครั้งแรกเนี่ยจะ สี่สิบห้า นาทีมันก็มากไปเหมือนกันนะคะ
อืม
ถ้า ถ้าขอน้อยลงมาก่อนนั้นสัก ยี่สิบถึงสามสิบนาทีอืมแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นไปได้นะคะ
ก็ได้ขอให้ได้ทำเถอะ ขอให้ได้ทำ ใช่ ขอให้ได้ทำและขอให้คุณรักมัน
อืม
สำคัญเนี่ยมันเกิดจากความไม่รักความไม่รู้จุดมุ่งหมาย
ค่ะ
ความไม่รู้ประโยชน์ของมันคือการที่เราเนี่ยอยากจะออกกำลังกายได้เนี่ยเราต้องเข้าใจมันซาบซึ้งถึงประโยชน์มันจริงๆเหมือนกับว่าเวลาที่เราเรียนหนังสือเนี่ยถ้าเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรารู้จักซาบซึ้งแล้วเราเห็นประโยชน์ของมันเมื่อไหร่เราก็จะทำตามใช่ไหม
แล้วเรามีแรงมีใจที่อยากจะทำด้วย
อ่าใช่เพราะเรารู้ประโยชน์ของมันไงฮะหลายหลายคนนี่ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกไงเวลาที่เราเรียนหนังสือเนี่ยเราต้องมีการสอบเพราะการสอบนี่ทำให้คนทำให้คุณเนี่ยตั้งใจตั้งใจแล้วมันมีเกิดการซึมซาบ
ค่ะ ค่ะ
พอเกิดความรู้คุณมีปั๊บคุณตกผลึกปั๊บคุณก็อยากจะทำเพราะคุณเห็นประโยชน์ของมัน
อืม เห็นไหมคะ ทุกอย่างต้องซาบซึ้งกับทุกอย่างอะนะคะ
ครับ
อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้ฟังวันนี้เรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีบำบัด การออกกำลังกาย โดยที่เกี่ยวเนื่องกับทำอย่างไรจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการชะลอวัยด้วยนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังเดินอยู่ในสายของธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เลือกกินเลือกอยู่ ห่างไกลจากสารเคมีนี่ชาว่าอันนี้ก็เป็นส่วนช่วยได้มาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การดูแลสุขภาพในเรื่องของใจเนี่ยนิชาว่า มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าใจเนี่ยเป็นนายอยู่แล้วในเมื่อถ้าใจสั่งเดี๋ยวกายก็จะไปเอง
ครับ
อาจารย์หมอปิติส่งพลังแรงใจนะคะ ผ่านบทเพลงอีกมากมาย คุณผู้ฟังไปที่ YouTube ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่ออาจารย์หมอปิติพลังวชิรานนะคะ ก็จะมีเพลง โหเยอะมากๆ เพลงเมื่อสักครู่อาจารย์หมอยังแทบจะจำไม่ได้เลย เพราะว่าเพลงเยอะมากนะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีเพลงตามมาเรื่อยๆ และยิ่งได้เป็นเพลงเกี่ยวกับสังคมนะคะ การสร้างสรรค์การให้กำลังใจ ก็ อยากให้คุณผู้ฟังลองไปเปิดฟังดูนะคะอ่ะตอนนี้ก่อนที่จะทิ้งท้ายไปกับงานเพลงเพราะๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆจากปัญจศรีนะคะ ต้นน้ำของเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการไว้วางใจเสมอมา ปัญจศรีนะคะ อยู่กับคนไทยมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ คุณผู้ฟัง ก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์มากมายออกสู่สายตาประชาชนมากจริงๆ แปดสิบ กว่าชนิดแล้วค่ะ เรียนชมเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ปัญจศรี ดอท คอม ค่ะ หรือในขณะนี้นะคะ เรากำลังไลฟ์ผ่าน Facebook ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถพิมพ์คำว่าปัญจศรีเป็นภาษาไทยนะคะ ใน Facebook ก็จะพบกับแฟนเพจ เข้ามาฝากกดติดตาม กดถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ก่อตั้งปัญจศรีก็คือดร.สุภัตราประคองวงด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า คลิกเข้าไปสอบถามกับแอดมินก็ได้ หรือจะโทรก็ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะบอกเบอร์โทรนะคะ ให้ไปเตรียมปากกากระดาษมาจด วันนี้จดหลายอย่างเลย จดตั้งแต่งานเพลงของคุณหมอนะคะ แล้วก็ในวันที่ สามสิบ เมษายนก็จะเป็นการจัดคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตเก้าสิบปีศิลปินแห่งชาตินครถนอมทรัพย์นะครับ
นะคะ คุณผู้ฟังลดราคาบัตรแล้วนะ จาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้น
ครับ
นะคะ ก็อ่ะชวนคนที่คุณรัก
อาหารสิบอย่าง
โอ้โห
อาหารขนมของหวาน
อิ่มเลยสมมุติถ้าหากว่ากินไม่อิ่ม ไม่ใช่กินไม่อิ่มกินอิ่มแล้ว
ต้องอิ่มอยู่แล้วแหละ
กลัวว่าสิบอย่างนี้
<laughs> สิบอย่างไม่อิ่มไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ
มันจะเยอะไปนะสิคะ
อะไรนะฮะ
ไม่น่าจะเยอะไป
น่าจะเยอะไปก็ ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะเออเหลือก็เอาห่อกลับบ้าน
<laughs> จริงๆเนี่ยชอบประโยคเมื่อกี้มากแต่จริงๆไม่กล้าพูด <laughs> หยอกนะคะขออภัย
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็นไรนะหมายถึงว่า
ค่ะ
เออบางทีเรากินเหลือสมมติเราไปกับญาติเยอะกินเหลือปั๊บแต่อันนี้มันก็อะไรอยู่นะเพราะว่าโต๊ะโต๊ะมันแบบหลายคนไม่รู้จะแบ่งกันยังไง <laughs> แต่ก็แบ่งได้
เอาเป็นว่าชิมนิดชิมหน่อยอ่าชิมนิดหน่อยให้มีความสุขเพลิดเพลินไปกับเห็นไหมคะดนตรีบำบัดเราก็ได้รับประทานอาหารดีๆอาหารอร่อยเนี่ยวันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่คุณมีผู้ฟังมีความสุขนะคะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะอันนี้สามารถติดต่อไปที่ทางไหนได้บ้างคะสำหรับคนที่สนใจ
เนี่ยทาง คนชื่อ แอดไลน์คุณมู่อ่ะแอดไลน์ ไอดี
อ๋อ
เอ็ม โอ โอ
ค่ะ
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
อ่ะขออีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์หมอค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับ
แอดไลน์นะเอ็ม
ไลน์ไอ ดี
โอ โอ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะเบอร์โทรศัพท์อะไรนะ ศูนย์ เก้า สาม เก้าสาม
อ่า
เก้า หก หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม เก้า หก หก เจ็ด แปด แอดไลน์ไปเลยนะฮะแล้วก็ถ้าสนใจซื้อบัตรก็ติดต่อเธอได้เลยนะฮะ
ค่ะ นะคะในเบอร์นี้แหละนะคะคุณผู้ฟังค่ะเอาละค่ะเวลาใกล้จะหมดนะคะทีนี้ก็จะเป็นเบอร์ของปัญจศรีบ้างสามเบอร์นี้จำให้แม่นนะคะศูนย์
ครับครับ
หก สอง สี่ หก สอง ห้า สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สอง สี่ หก สอง ห้า สาม ห้า ห้า และศูนย์ หก สอง สี่ หก สอง ห้า สาม ห้า หกค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์หมอปิติพลังวชิราเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ไว้คราวหน้านะคะที่อาจารย์หมอจะมาเยี่ยมเยือนรายการเราเมื่อไหร่จะรีบประกาศจะได้ทำตัวให้ว่างแต่ไม่ว่างไม่เป็นไรชมย้อนหลังใน
ครับ
Facebook ได้นะคะ
ครับ
วันนี้นิชานิชรัตน์และอาจารย์หมอนะคะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ